เวลา10นาฬิกา15นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระเจ้าระวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริรัฐพระวรชายาพระเจ้ารวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมศรีพระวรราชาธินดามาตรพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริพาจุฑาภร และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอธิยาธรกิติคุณณศสลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในการพระราชพิธีฉัตรมงคล ื่อเสด็จพระราชดํดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระตำหนักเปี่ยมสุขถึงเสือถึงสาลาราบประชาสมาคมวางไกลกังวลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเข้าท้องพระโรงสาลาราบประชาสมาคมรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัดประจําราชาการที่ด้านหลังพระแท่นนุพประดลมหาสเวสวตฉาดทรงคมแล้วประทับพระราชอานสมเด็จพระราชาคณะราานะถวายศิล พระสงฆ์ยี่สิบรูปถวายพรพระจบแล้วกระบาดสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกล้าเปิดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชากุมารเสด็จพระราช,ชดำเนินไปทรงประเคนจตุป,ปัจัยแทนเครื่องธยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณนะแล้วทรงยืมประเคนจตุป,ปจัยแทนเครื่องธยธรรมแด่รองสมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณนะ เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหลังทักซิโนทกประสงค์ถวายอนุโมทนาถวายอดีเรกถวายพระพรลาจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทพพยารักษานบพระประดลมหาเสวตฉัดเสดราชกกุภันพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่หน้าพระแท่นนบพระประดลมหาเสวตฉาด ซึ่งปฏิสถานเครื่องศีรราชกกุธภัณฑ์ทรงคมระหว่างนี้ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ <the> ยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ21นัดสดไกกับน,นายชวเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคมรับพุทธปฏิมาชัยวัดประจําราชาการที่ด้านหลังพระแท่นนุพประดลมหาสเสวตฉาด และประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลการนี้พระบรมวงศานุวงศ์เฝ้าทุลละอองทุลีพระบาทส่งเสด็จวันฉัตรมงคลมีความหมายคือเป็นพระราชพิธีฉลองพระสวัสดิชาติสิริราชกุธพัณฑ์พระแสงประจำราชการ และมีความสำคัญคือเป็นวันเฉลิมฉลองที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพิธีบรมราชาพิเศษเป็นพระมหากษัตริย์รัชาการที่9แห่งราชวงศ์จัก,กรีเมื่อวันที่5ทธันวาคมพุทธศักราช2493ตามแบบอย่างโบราณราชาประเพณีณพระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวัง และได้พระาราชรานพระปฐมบรมราชอ,องค์การเป็นสัจจะวาจาว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม